7 สุดยอดเทคนิคลดไขมันในเส้นเลือดครับ สวัสดีครับผมหมอท็อปนะครับและนี่คือ Doctor Top Channel ครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่อง 7 สุดยอดเทคนิคลดไขมันในเส้นเลือดครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับสรุปนะครับ7สุดยอดเทคนิคที่จะลดไขมันในเส้นเลือดของท่านไปตลอดชีวิตโดยที่ท่านอาจจะไม่จำเป็นต้องทานยาแม้แต่เม็ดเดียวเลยครับก่อนไปครับเราต้องรู้ก่อนว่าตัวไขมันนั้นเนี่ยเวลาเราตรวจเลือดจะมีอยู่ 4 ค่าใช่ไหมครับคอเลสเตอรอล HDL LDL และไตรกลีเซอไรด์คอเลสเตอรอลนี่ก็คือไขมันรวมแยกเป็น HDL กับ LDL แล้วก็แยกออกมาเป็นไตรกลีเซอไรด์ตัวคอเลสเตอรอล HDL LDL ตัวนี้เนี่ยมาจากไขมันจากสัตว์ส่วนไตรกลีเซอไรด์มาจากไขมันจากพืชแล้วก็พวกน้ำตาลนั่นเองครับ ตัว <coughs> HDL มีมากๆดีตัว LDL ควรจะน้อยกว่า130นะครับตัวคอเลสเตอรอลควรจะน้อยกว่า200และไตรกลีเซอไรด์ควรจะน้อยกว่า150นั่นเองนั่นก็คือค่าที่เหมาะสมในชีวิตของมนุษย์ปุถุชนธรรมดานั่นเองครับมาดูเทคนิคกันครับ ข้อแรกครับก็คือลดไขมันจากสัตว์เพื่อลดคอเลสเตอรอลถ้าท่านคอเลสเตอรอลสูงท่านต้องพยายามลดไขมันจากสัตว์นะครับเช่นพวกหนังไก่หมู3ชั้นเป็ดปักกิ่งหมูหันนะครับข้อที่2ครับลดไขมันจากพืชหรือว่าลดการทานน้ำตาลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลทรายขาวไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลจากผลไม้น้ำตาลจากผลไม้นี่น่ากลัวนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะน้ำผลไม้แก้วหนึ่งนี่นะฮะมีความหวานมีน้ำตาลเนี่ยสูงเท่ากับพวกน้ำอัดลมแก้วหนึ่งเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นวันหนึ่งไม่แนะนำให้ทานน้ำผลไม้เกิน1แก้วและถ้าให้ดีทานผลไม้เป็นลูกเป็นผลจะดีกว่านะครับ ไขมันจากพืชนะครับและก็พวกกะทิต่างๆนะครับพวกน้ำมันมะพร้าวพวกอะไรพวกนี้น้ำมันปาล์มอย่างนี้นะฮะแล้วก็พวก น้ำตาลสูงๆเนี่ยจะทำให้ไตรกลีเซอไรด์สูงเพราะฉะนั้นถ้าท่านไตรกลีเซอไรด์สูงจะต้องลดอาหารกลุ่มนี้นะครับข้อที่3ครับเมื่อมันมีไขมันไม่ดีเราทานไขมันดีเข้าไปไล่ไขมันไม่ดีเลยไขมันดีมีอะไรบ้างนะครับก็มีจากพวกถั่วต่างๆพวกปลาทะเลต่างๆนะฮะจะเป็นปลาน้ำจืดก็ได้แต่ต้องขอที่มีไขมันนิดหนึ่งนะครับพวกนี้จะมีโอเมก้า3ด้วยเป็นประโยชน์เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากๆนะครับและยังมีพวกน้ำมันต่างๆเช่นน้ำมันมะกอกน้ำมันดอกทานตะวันน้ำมันดอกคำฝอยน้ำมันรำข้าวพวกนี้ก็ถือว่าดีแต่ต้องระวังว่าการทานไขมันดีที่เยอะเกินไปจะทำให้แคลอรี่มันสูงเกินไปเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแคลอรี่สูงเกินไปอย่างไรก็ตามจะมีไขมันที่สะสมในร่างกายนะครับวิธีคำนวณง่ายๆเอา30ไปคูณน้ำหนักท่านท่านน้ำหนัก60เอา30คูณได้ 1,800 แปลว่าแคลอรี่ไม่ควรเกิน 1,800 แคลอรี่ต่อวันนะครับมาต่อกันที่ข้อที่4ครับนั่นก็คือการนอนให้พอครับมีการวิจัยเลยว่าการนอนเฉลี่ย8ชั่วโมงนั้นจะทำให้ ไขมันในช่องท้องหรือที่เรียกว่า visceral fat นั้นน้อยกว่ากลุ่มพวกที่นอนเพียง 5 ชั่วโมงนะครับหรือว่านอนมากไปเป็น 10 ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นเฉลี่ยที่ 8 ชั่วโมงจะทำให้ไขมันในช่องท้องนะครับซึ่งเรามองไม่เห็นนะแล้วพวกไขมันพวกนี้จะทำให้เสี่ยงโรคหัวใจขาดเลือดสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนอนให้พอวันละ 8 ชั่วโมงครับมาต่อกันที่ข้อที่ 5 ครับ ควบคุมความเครียดครับความเครียดเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะครับคงจะไม่มีไม่ได้แต่การควบคุมความเครียดการนั่งสมาธินะครับการปล่อยวางบ้างนะครับการหาที่โล่งกว้างเดินนะครับการทำกิจกรรมเพื่อผ่อนคลายจะทำให้ความเครียดลดลงการที่มีความเครียดสูงๆร่างกายจะต้องสร้างฮอร์โมนนะครับเป็นกลุ่มเขาเรียกว่า stress hormone ฮอร์โมนของความเครียดซึ่งจะต้องใช้ไขมันเป็นตัวตั้งต้นร่างกายก็จะกระตุ้นให้สร้างคอเลสเตอรอลขึ้นมาสร้างไขมันขึ้นมาในร่างกายเพราะฉะนั้นไขมันในร่างกายก็จึงสูงขึ้นนั่นเองนะครับมาต่อกันที่ข้อที่ 6 ครับนั่นก็คือการออกกำลังกายนั่นเองครับการออกกำลังกายที่ดีอย่างน้อยนะครับอย่างน้อยนะครับสัปดาห์ละ 150 นาทีนะครับแล้วก็แบ่งเป็น 3-5 วันออกกำลังกายผสมผสานทั้งออกกำลังกายแบบ cardio ให้หัวใจเต้นเร็วนะครับอย่างน้อยเนี่ยก็เอาว่าเหนื่อยพูดแล้วมีการหอบนิดๆกำลังสวยและอาจจะแบ่งวันถึง 2 วันออกกำลังกายแบบ weight training นะครับเพื่อให้กล้ามเนื้อเนี่ยเราแข็งแรงขึ้นช่วยการเผาผลาญได้ดีขึ้นนั่นเองครับและข้อสุดท้ายครับข้อที่ 7 ครับนั่นก็คือการลดละเลิกสูบบุหรี่และแอลกอฮอล์ครับพวกบุหรี่พวกแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับจะเขาเรียกว่าจะพุ่งเป้าไปที่ เซลล์ของเราไปแบบอนูเล็กๆของเราเลยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยผลิตพวกคอเลสเตอรอลมากขึ้นพวกไขมันในร่างกายจะสูงมากขึ้นแถมยังมีผลร้ายต่างๆนะครับช่างมะเร็งปอดมะเร็งตับตับแข็งโอ้เยอะแยะไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็ลดละเลิกซะจะดีมากแล้วก็นี่ขึ้นช่วงปีใหม่นะฮะถือว่าเป็นโอกาสอันดีในการที่จะ เลิกบุหรี่เลิกเหล้าทำตัวให้สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีครับและนี่ก็คือ 7 สุดยอดเทคนิคลดไขมันในเส้นเลือดครับที่อาจจะทำให้ท่านไม่ต้องทานยาเลยแม้แต่เม็ดเดียวครับขอบคุณครับสวัสดีบ๊ายบาย สวัสดีครับผมหมอท็อปครับขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่า 70 ล้านคนมีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับเพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไปขอบคุณมากครับขอบคุณจากหัวใจ